สวัสดีพี่น้องพ้อกันอีกมื้อหนึ่งเด้อครับมื้อนี้กับลังไซนอล ลังแคนาดาพาเซิน มื้อนี้มาสิพาไปกินตำบักหุ่งกันน้องสาวสิตำบักหุ่งให้กิน ไปเบิ่งกันเพิ่นน่ะเพิ่นเฮ็ดแล้วอยู่ทางพุ่นน่ะ ไปครับไปเบิ่งกันทั้งพุ่น
ใช้ไปก่อน
นี่ มาพี่น้องมาเบิ่งนี่ น้องสาวสิตำบักหุ่งให้กินเบิ่งฝีมือเพิ่นดูเป็นแนวใดบัดนี้ โอ้ยแซ่บบ่น้อ ลองกินกันเบิ่งมื้อนี้ ตำบักหุ่งใส่ แครอทแครอท
ผสมแครอทมันก็สิแซ่บ
นี่บ้านเฮาแครอทก็หมายถึงพวกพระอยู่ในม็อบนี่แหละ แครอทแครอท ใส่เครื่องอีหยังแน่นั่นน่ะ เว้าดู บอกดูมีหยังแน่เครื่องน่ะ
มีพริกมีกระเทียมมีบักเล่น
แม่นหวะ
ปลาร้า
โอ้ แซ่บบ่ล่ะ
น้ำตาลปี๊บ
เอาไปเบิ่งดูตำแล้วบ่คลุกแล้วมันนั่น
คลุกแล้ว
โอ้เป็นตากินแท้ล่ะ
ซอยแล้ว
เอาบัดนี้ เบิ่งดูเพิ่นสิเฮ็ดแนวไหน เว้ยบักฮุงเพิ่นสองสี สีขาวกับสีแดงใส่แครอทแครอทเอาแครอทมาฝาก อยากให้เธอได้กิน ให้มีวิตามิน กินแล้วก็จะเดิน <laughs> เอานี่บัดนี้เพิ่นสิไปซอกเครื่องเด้บัดนี้นะ เอาไปเบิ่งดูตู้เย็นแคนาดาเป็นจั่งใด
หาหยังก็บ่เจอ
หาจังก็บ่พอเต็มตู้อยู่พุ่นน่ะ แนวกินปลาติโท เอาอิหยังเนาะบัดนี้เนาะ หาซอกเบิ่งดูเอาหยัง บ่มีเหรอบ่มีเนี่ยหาบ่พอบ่
ได้สอง
เอาคือบ่โคกออกมาล่ะ โลจะได้กินบ่เนาะมื้อนี้น่ะ คั้นอีหยังอยู่น่ะ
กันบักนาว
อ๋อคั้นบักนาว โอ้
กันบักนาวเอาน้ำหลายๆตัว
ต้องเฮ็ดให้น้ำเฮ็ด บีบให้มัน นิ่มๆให้มันซอฟต์ๆก่อนจึงได้คั้นออกน้ำออกมาหลายๆ
ไปล้าง
โอ้ย ล้างหมดแนวน้ำส้มมันออกหมดละล้างนะ
เน่า เล่นกันเน่า
เอา หั่นบักเล่นอยู่บัดนี้นะ
มัน
อันคือบอกโคกออกมาถาไว้ก่อนล่ะ
เดี๋ยวก่อนดิ
โอ้ยเนาะ
เฮ็ดเครื่องก่อนก็เฮ็ดเครื่องก่อนตัวจะเอาครกมาทีหลัง
โอ้บ่ กินได้บ่ล่ะ แซ่บบ่ล่ะเนาะบัดนี้เนาะ
แซ่บทั้งแซ่บทั้งแซ่บ
แซ่บ แซ่บอีหลี
ทั้ง ทั้งแซ่บทั้งแซ่บ
เออเอา ทั้งแซ่บทั้งแสบ เข่าก็แสบ ออกก็แสบ <laughs> เข่าก็แซ่บ บัดออกละแสบ โอ้ยเนาะ หากินเจ้าเอ้ย เอา บัดนี้ครกมาแล้ว เอา บัดนี้ครกมาแล้ว ครกมาแล้ว เห็นแววแล้ว เห็นแววแล้ว เห็นแววสิได้กินตำบักหุ่งแล้ว
ต้องใส่กระเทียมเนาะ มันสิเซ็ง ใส่กระเทียมมันสิเซ็ง
เอา ใส่กระเทียมมันสิเซ็งว่าซั่นเด้ เพิ่นว่า
ใส่กระเทียมมัน
ตำบักหุ่งอิหยังใส่กระเทียมแล้วเซ็ง โอ้
เซ็ง
ตำบักหุ่งเบื่อบ่ ใส่แล้ว ใส่บักกระเทียมแล้วเซ็ง
ตำบักหุ่งเซ็ง ใส่น้ำ
เอาบัดนี้ ออกมาหมดละเครื่อง ได้เครื่องแล้ว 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 ได้เครื่องครอบแล้ว โอเค ถ่าตำเด้อบัดนี้เด้อ ได้แล้ว เดี๋ยว จะถ่าเพิ่นตำก่อน ถ่าเพิ่นตำก่อน โอเค เอา นี่คุณภรรยาเพิ่นเฮ็ดยำหนังหมูกิน เพิ่นเฮ็ดยำหนังหมูกินนี่นะ เบิ่งเด้อ เป็นตาแซ่บบ่เนาะนี่เนาะ
มีแต่ผู้ย้านกล้องเด้อ
อ้าว พุ่นน่ะ โอ้
ยังไม่โชว์ทันที
เป็นตาแซ่บ เอาเฮีย หมากินซ้ำบัดนี้นะ เอาหมากินซ้ำ โอ้ย หมากินก่อนคนแล้ว เนาะ ใส่หยังแน่น่ะ ใส่อะไรมั่งน่ะ
หอมเจียว
หอมเจียว ใส่หอมเจียว ใส่หนังหมู ใส่น้ำปลา แล้วก็คนๆ ใส่กัน โอ้ย คือสิเป็นตาแซ่บ น้ำลายแตก มาเบิ่งใกล้ๆ ดู โอ้ หอมห่วยๆ แล้วนะ
ของเวียดนาม
ของเวียดนาม ของเวียดนามนั่นเด้เพิ่นว่า โอ้ เป็นตากินอยู่ดอกอันนี้นะ โอเค โอเค ถ่าก็บึดก่อน ยังสิได้ ใกล้สิแล้วแล้ว ใกล้สิได้กินแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งตำบักหุ่งดูบัดนี้ ตำบักหุ่งเป็นแนวใด แล้วแล้วบ่ จั่งใดตำบักหุ่งน่ะ อ๋อ ใส่พริก โอ้ ปิดพัดลมกันนะ พัดลมมันดัง
สามเกลอ สามเกลอ
ไหน ใส่พริกหลายไปเลย
พริกสามเกลอ หลายแล้ว
พริกสามเกลอ พริกสด พริกแห้ง
บักหุ่งหลายอยู่เด้
โอ้ โอเค เอา ตำเลย ตำเลยบัดนี้ ฟาดโลด
ตำเลย ตำเลย บ่ตำเลย ตำหุ่งเลย
โอ้ หอม เอา เดี๋ยวมาถ่าเบิ่งกันครับ ว่าเป็นแนวใด คือสิเป็นตาแซ่บ อันนี้คุณภรรยาเฮ็ด
แหนมเนือง
เฮ็ดแหนมเนือง เฮ็ดแหนมเนือง แหนมเนืองกับหนังหมู ยำหนังหมู อันนี้บ่เพิ่นเอิ้นแหนมเนืองนะ โอ้ เป็นตาแซ่บจ้ะล่ะ มา กินกันดู เบิ่งดูมื้อนี้ โอ้ คือสิเป็นตาแซ่บอยู่ดอก ยำหนังหมู แหนมเนือง แล้วก็ตำบักหุ่ง โอ้ แซ่บ แซ่บ แซ่บมื้อนี้ โอ้ย น้ำลายแตก
หวังว่ามันสิแซ่บ
ใส่หยังนะ ใส่หยังนะ โอ้ บักเลน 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 ใส่บักเลน โอเค ใส่บักเลน
ฮู้จักบ่บักเลนเนี่ย
บักเลนคืออะไร อธิบายด้วย
บักเลนคือมะเขือเทศ
โอ้ เทศคือพระหั่นบ่ มะเขือเทศ เทศคือพระ <laughs> โอ้ บ่ถึงพระถึงเจ้าบาปแล้วเนี่ย
Our rented vehicle. It's the same car that we rented last month for our South Isan trip. Now we're taking this North Isan trip. I guess right now, the Constitution Day long weekend, North Isan trip.
พอแล้ว แค่นี้ก็ต้องใส่จุ ปูใส่ตำส้ม
โอ้ มีปูพร้อม มีปูใส่ตำส้มพร้อม โอ้ คือสิแซ่บ เอาเลย เอาเลย ใส่เลย ใส่เลย
ส้มปู
เออ เอา frozen ปู frozen ปูแข็งแรง ปู frozen นี่ frozen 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 แปลว่าปูแช่เย็น แช่แข็ง
แช่แข็ง
เดี๋ยวให้เพิ่นปากภาษาอังกฤษ <laughs> เบิ่งคุณภรรยาทำเนี่ย ไปแล้ว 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 โอ้ย ตามนำบ่ทันละ เอ้ย อีหยังนี่นะ โอ้ แหนมเนืองกับยำหนังหมู
ลองส้มตำ
ตำหุ่ง ไว้กินพร้อมกัน บาทเดียวโลด เอา อ๋อ ตำเครื่องก่อน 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 ตำเครื่องก่อนเดี๋ยวค่อยใส่เส้นโอ้นี่ โอ้เป็นตากินเท่าล่ะ
ซิมก่อน
ปาดหอมมาแม่ค้าบอกซิมก่อนว่าซั่นเด้
ขอซิมก่อน
แซ่บแล้วบ่ แต่น้ำตาลน้อยนึงซั่นเด้ แม่ค้าบอกบ่อยากให้เห็นหน้าคนตำเด้อ เดี๋ยวสิกินบ่แซ่บ
งามเกิน <laughs> งามเกิน
<laughs> เห็นหน้าแม่ค้าเห็นหน้าคนตำแล้วกินบ่แซ่บ เพิ่นบอก เอา ใส่เส้นได้เหรอตี
เอาใส่ได้ละมั้ง
เอา โอ้เอาบัดนี้เอาจับใส่จับใส่จวดจวดบัดนี้ โอ้ย
ตำหมดบ่ล่ะครกก็น้อย
ปาดที่โทมาใส่เส้นหลายเท่าล่ะท่วม
ครกก็น้อย
เออคกหน่อยหรือใส่หลายโพด <laughs> เอาตำบัดนี้ โอ้ยใส่เส้นหลายโพดอันนี้นะ
บ่หลายดอก
หลาย โอ้หอม
ลวกลวกเอา
ไปขยำขยำในกะละมัง
เออแล้วเดี๋ยวเท
ขยำในกะละมัง แล้วก็เทใส่ไอ้ ใส่ถาด
ใส่บักกอกนำคือสิแซ่บได้บ่
เด้เพิ่นบอกใส่บักกอกน้ำคือสิแซ่บ
บ่มีบักกอกอะ
อย่าใส่บักกอกน้ำจักโปกนะ
<laughs> บักกอกคน
บักกอกซับหัว
บักกอกบ่มีอะมีแต่บักกอกนิ้วเอาบ่ล่ะ
กินบ่ได้แล้วกินนั่นบักกอกนี่กับหัวโน่แล้ว
เอาซิมเบิ่ง
เอาแม่ค้าก็ซิมเบิ่งแน่แม่ค้าตำเองซิมเองโลดตัว เออโอ้เป็นตากินนั่นล่ะ ปาดติโตหอมเลยหอมหุยหุยเลยเนี่ย
หอมหอม หอมหอม
กินเตะดังเลย
ครกมันนอกไปครกคนมันน้อยก็
เลือดกำเดาไหลเลยเลือดกำเดาไหลเลยหอมหุยหุยเลือดกำเดาไหล
ต้องตำจั่งซี้ ครกมันน้อยเนาะ คันครกใหญ่ๆก็โอ้ตำ แป๊บเดียวก็เสร็จละ
แซ่บเลยนะ เอาซิมไหมฮะแม่ค้า
เอาซิม
แม่ค้าซิมไหม โอ้เพิ่นบ่ให้ทายหน้าเพิ่นบอกว่าอย่าเดี๋ยวกินบ่แซ่บ โอ้
แซ่บแซ่บ
แดงจึงครึ่งแดงจึงครึ่งโอ้แซ่บเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ โอเคเลย มาแล้วครับบัดนี้โอ้ยพี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บแท้ล่ะ ปาดบักใหญ่เลยถาดบักใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ my god เห็นบ่พี่น้อง โอ้ย นี่เป็นตาแซ่บ โอ้ เอามามื้อนี้กินตำบักหุ่งกัน โอ้ทั้งเผ็ดทั้งนัว
แซ่บทั้งแซ่บ
อย่าฟ้าวยกไปเด้ออย่าฟ้าวยกไปเด้อขอถ่ายรูปก่อน <laughs> แล้วก็
มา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 
โอ้แล้วแล้วพี่น้อง
เชิญแซบเชิญแซบ
แล้วแล้วพี่น้องมามามากินนำกันบัดนี้พี่น้อง โอ้เป็นตากินทั้งนั้นเลยนี่อีหยังแน่นี่นะ อันนี้อีหยังนี่เนี่ย
หนังปลากรอบ
หนังปลากรอบ ตำบักหุ่ง ยำหนังหมู แหนมเนือง แล้วก็อีหยังนี่
หอยยำหอย
ยำหอย โอ้พี่น้องเอ้ย อยู่แคนาดาเด้อดิเด้อบอกให้ฟัง
บ่อึดแนวกินเด้
บ่อึดแนวกินเด้ออีสานบ้านเฮาทั้งนั้นเลยนี่มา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 กินกันพี่น้อง ไปโอเคนะครับพอกันแค่นี้ก่อนบ่ได้กินข้าวกันแล้ว <laughs> ขอเชิญแซ่บกันเด้อพี่น้องเด้อแล้วค่อยพ้อกันใหม่นะครับ ฝากไว้ในเด้อหรั่งแคนาดาพาเซินพี่น้องจังไดก็ กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้ออันมีอิหยังสิคอมเมนต์ก็
เดี๋ยวนี้นายจะถ่ายตัวเองนั่งกินด้วย
ลงใต้คลิปเด้อ แล้วก็ให้พี่น้องทุกคนมีความสุขสำบายกันดีๆเด้อ จังไดก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อฝากไว้ในเด้อครับเด้อหรั่งแคนาดาพาเซินนะครับเด้อ สวัสดีครับ เออมาพี่น้องแล้วแล้วโอ้มากินกันเดี๋ยวนี้นะ โอ้ยคักคักคักปุดา ป้าติโท โอ้กอด เทใส่ถ้วยใส่ถ้วย โอ้ไม่ไม่ไม่ กินผู้เดียวสิสดกินหมดได้นี่นะ โอ้คักคักคัก เอาขอแนวไอ้หยังนี่แหนมเนืองบ่อันนี้แหนมเนืองบ่นี่ ปุดาพี่น้องเบิ่งไหม โอ้ย แหนมเนืองแหนมเนือง สี่ตอนหาตอน อันนี้ยังไง นี่หนังปลาพี่น้อง โอ้หนังปลากรอบ โอ้ยเมียเห็ดเมียเห็ด คุณภรรยาเห็ดนี่นะ โอ้ยเบิ่งไง เบิ่งไกลๆพี่น้อง
ใส่ปากเลย
โอ้ย ลำแต่แต่กา พี่น้อง
ลำแต่ลำว่า
ลำแต่ลำว่านะพี่น้อง มึงอะ เป็นจะกินบ่เนี่ย พวกกันเห็นบ่เนี่ย โอ้คักคัก โอ้กินกับตำบักหุ่งแซ่บด้วยเนี่ย พี่น้อง เนี่ย คุณภรรยากับน้องสาวเฮ็ดแซ่บขนาด กินอาหารลาวกินอาหารอีสานแต่ใส่ตะเกียบพี่น้อง แซ่บหลายเด้อ
ช่วงโควิดใส่มือบ่ได้
ช่วงนี้โควิด ใส่มือบ่ได้พี่น้อง เลยต้องใส่ตะเกียบ ไม้ถู ไม้ถู เขาเอิ้น คนลาวเขาเอิ้นไม้ถู เดี๋ยวมันนี่ไม้ถู ไม้ถู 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 ไม้ทู ไม้ทู ไม้สอง อหย่างเขาเพิ่นละ โอ้ เบิ่ง ฟังแบบบ่เข้าใจ เนี่ย โอ้ แซ่บหลายพี่น้อง มา มากินกัน